ชาวบ้านร้องตรวจสอบเรือดูดทราย ลอยลำปริศนา เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบกลับไม่พบ จากการที่ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กของนักท่องเที่ยวว่ามีเรือดูดสองลำ จอดลอยลำอยู่ในแม่น้ำแม่กลอง บริเวณข้างเกาะกลางน้ำ ตรงข้ามหาดทรายวัดท่าล้อ หมู่หนึ่ง ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยนักท่องเที่ยวต้องการให้ช่วยตรวจสอบการดูดทรายว่าถูกต้องตามระเบียบราชการหรือไม่ โดยมีการโพสต์ภาพเรือขนทรายและเรือดูดทรายสองลำ ลอยเรืออยู่ในบริเวณดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว พบว่ามีเรือดูดทรายจอดอยู่ในพื้นที่บริเวณหลังเกาะกลางน้ำ หน้าหาดทรายท่าล้อจริง จึงสอบถามชาวบ้านใกล้เคียงทราบว่าเห็นเรือดูดทรายจอดบริเวณหน้าเกาะมานานแล้ว แต่ไม่ทราบว่าเป็นของใคร ต่อมานายอธิสันอินตรานายอำเภอท่าม่วง สั่งการให้นายวรากรพัฒนวิบูลย์ ปลัดอำเภอศูนย์ดำรงธรรม พร้อมสมาชิกอส พร้อมนายบัณฑิตสำรองกนก กำนันตำบลท่าล้อ นายสมเกียรติเพ็ญจันทร์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ตำบลท่าล้อ และทหาร ร่วมลงพื้นที่หาดทรายท่าล้อ เพื่อตรวจสอบกรณีมีภาพข่าวเรือลักลอบดูดทรายบริเวณหน้าน้ำตำบลท่าล้อ จึงร่วมกันตรวจในพื้นที่ไม่พบเรือดูดทรายตามภาพข่าวแต่อย่างใด โดยนายอธิสันอินตรานายอำเภอท่าม่วงได้เปิดเผยว่า หลังจากทราบข้อมูลเรื่องเรือดูดทรายจอดที่เกาะวัดท่าล้อ จึงสั่งการให้ปลัดอำเภอ กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่ตรวจสอบทันที แต่เจ้าหน้าที่ไม่พบเรือดังกล่าว ดังนั้นทางอำเภอท่าม่วงจึงได้กำชับให้กำนันและผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยกันเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการลักลอบดูดทรายในบริเวณดังกล่าว และหากมีการกระทำความผิดกฎหมาย ให้แจ้งมาเพื่อจะได้ทำการจับกุมดำเนินคดีตามระเบียบกฎหมายต่อไป และทางอำเภอจะทำหนังสือแจ้งไปยังท่าทรายต่างๆในท้องที่ ให้ดำเนินการประกอบการดูดทรายในพื้นที่ประทานบัตรเท่านั้น และจะประสานงานเจ้าท่าประมงและอุตสาหกรรมจังหวัดกับเทศบาลตำบลท่าล้อให้ช่วยกันสอดส่องดูแลตามอำนาจหน้าที่อีกทางหนึ่งด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ